มีเรื่องอินฟลูเอนเซอร์กัมพูชา ไลฟ์สดขายเสื้อผ้า บอกคนดูว่าตัวเองอยู่เวียดนาม แต่ปรากฏว่าคนจับได้ ฉากหลังนี่ประตูน้ำกรุงเทพชัด
ใช่เลย เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนทันที เพราะมันเกิดตอนที่ชาวกัมพูชาบางกลุ่มกำลังแบบรณรงค์เรื่องต่อต้านสินค้าไทยกันอยู่ แต่เหตุการณ์เนี้ยมันสะท้อนความจริงอีกด้าน ว่าเขาก็ยังต้องพึ่งของจากไทยอยู่เยอะ โดยเฉพาะเสื้อผ้า
กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องคุยให้ฟัง
มาลงรายละเอียดเรื่องนี้กันหน่อย คืออินฟลูเอนคนนี้เขาใช้โซเชียลมีเดียตัวเองนี่แหละไลฟ์ขายเสื้อผ้า บอกผู้ติดตาม บอกแฟนคลับ ว่าอยู่ตลาดค้าส่งใหญ่เลยนะ ในเวียดนาม ชวนให้สั่งซื้อกันใหญ่ แล้วบอกจะเอาของกลับไปส่งให้ที่กัมพูชา
แต่ตอนไลฟ์อยู่เนี่ยก็มีคนตาดีสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ป้ายร้านค้าข้างหลังทำไมมีแต่ภาษาไทยเต็มไปหมด ก็เลยระบุได้ชัดเจนเลยว่าไม่ใช่เวียดนามแน่ๆ แต่เป็นประตูน้ำแหล่งค้าส่งเสื้อผ้าดังของกรุงเทพนี่เอง
พอความจริงเปิดเผยอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นก็รีบปิดไลฟ์ลบคลิปทิ้งเลย แต่ก็ไม่ทันแล้ว มีคนเขาบันทึกภาพบันทึกวิดีโอช่วงนั้นไว้ทัน แล้วก็เอาไปแชร์ต่อเต็มโซเชียลเลย กลายเป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะมาก วิจารณ์กันหนักเลย
แล้วเรื่องมันไม่จบแค่นั้น มีการไปขุดคุ้ยต่ออีก พบว่าไม่ใช่แค่คนนี้คนเดียว เคยมีอินฟลูเอนเซอร์กัมพูชาคนอื่นๆ ก็ทำคล้ายๆกัน คือมาซื้อเสื้อผ้าที่ไทยนี่แหละ แล้วไลฟ์ขาย แต่บอกคนดูว่าเป็นของจากที่อื่น ไม่ใช่ของไทย
ทีนี้ถ้าจะให้เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นต้องดูบริบทสังคมกัมพูชาช่วงนั้นด้วย มันมีการเคลื่อนไหวอยู่แล้ว ที่รณรงค์กันในหมู่ชาวกัมพูชาให้เลิกใช้เลิกซื้อสินค้าไทย กลุ่มที่เริ่มรณรงค์เขาก็เชื่อกันว่า ถ้าคว่ำบาตรสินค้าไทยได้ เศรษฐกิจไทยจะกระทบโดยตรงทำให้ไทยอ่อนแอลง
ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว ยังมีโยงไปเรื่องความมั่นคงด้วย กลุ่มที่รณรงค์เขามองว่า ถ้าไม่ซื้อของไทยก็เหมือนตัดท่อน้ำเลี้ยง ไม่ให้ไทยมีเงินพอไปซื้ออาวุธ
ใช่ แล้วก็มีวาทกรรมที่เผยแพร่กันในกลุ่มที่สนับสนุนแนวคิดนี้ ที่ว่ากัมพูชาอยู่ได้เอง ไม่ต้องพึ่งไทยหรอก แต่กลับกัน ไทยต่างหากที่จะมีปัญหา ถ้าไม่มีชาวกัมพูชาซื้อของหรือมาเป็นแรงงาน
พอมีเรื่องอินฟลูโป๊ะแตกที่ประตูน้ำนี่ มันเลยไปจุดประเด็นเดิมที่มีอยู่ให้มันแรงขึ้นไปอีก ทีเนี้ยลงมาฟังเสียงสะท้อน ความเห็นต่างๆ จากชาวกัมพูชา หลังจากเรื่องนี้ดังขึ้นมา กลุ่มแรกที่เห็นชัดๆเลยคือพวกที่โกรธรู้สึกว่าโดนหลอก
มีคอมเมนต์ที่แสดงความรู้สึกตรงๆเลย เช่น ทำแบบนี้มันเกินไป อยู่ร้านไทยแท้ๆ ดันบอกอยู่เวียดนาม โกรธมาก หรืออีกความเห็นบอก เสียความรู้สึก อุตส่าห์ช่วยซื้อเพราะคิดว่าเป็นของเวียดนาม อันนี้คือสะท้อนความผิดหวัง ความรู้สึกเหมือนโดนหักหลัง
ความโกรธตรงนี้มันบอกอะไร มันไม่ใช่แค่เรื่องโกหก แต่มันไปกระทบความรู้สึกคนซื้อ ที่เขาอาจจะอยากสนับสนุนของจากแหล่งที่เขาเชื่อ หรืออยากเลี่ยงของจากแหล่งที่เขากำลังต่อต้าน
ถูกต้องเลย มันคือการทำลายความเชื่อมั่นผู้บริโภคเต็มๆ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่ค้าขายออนไลน์มันต้องอาศัยความซื่อสัตย์มากๆ พอความจริงออกมาความโกรธก็เป็นปฏิกิริยาแรก ๆ ที่เข้าใจได้
นอกจากโกรธแล้วก็มีอีกกลุ่มที่พุ่งเป้าไปที่การตอบโต้เลย คือผลักดันเรื่องคว่ำบาตรให้หนักขึ้น แล้วก็หาทางเลือกอื่นแทน มีความเห็นแนวๆว่า ต่อไปนี้เลิกดูไลฟ์แบบนี้แล้ว ไปสั่งของออนไลน์จากจีนดีกว่า อย่างน้อยก็มั่นใจว่าเป็นของจีนชัวร์ๆ
มีข้อเสนอที่แรงกว่านั้นอีก เช่น เจอเพจไหนขายของไทยช่วยกัน report บล็อกแบนไปเลย ให้ขายไม่ได้ เดี๋ยวแม่ค้าก็เลิกไปเอง หรือระดับส่วนตัวเลย ถ้ารู้ว่าเป็นของไทยไม่สั่งเด็ดขาด ของที่เคยซื้อมาแล้วมารู้ทีหลังว่าเป็นของไทย ก็โยนทิ้ง ไม่สนับสนุนให้พวกนั้นมีเงินซื้ออาวุธ
ความเห็นแบบ ตอนนี้ไม่ค่าซื้อเสื้อผ้าตามเพจแล้ว กลัวเผลอซื้อของไทย อันนี้ก็สะท้อนความกังวล ความไม่ไว้ใจที่มันกระจายออกไป
ปฏิกิริยากลุ่มนี้มันแสดงให้เห็นความพยายามที่จะทำตามแนวรณรงค์คว่ำบาตรจริง ๆ จังๆ แต่ขณะเดียวกันมันก็เผยให้เห็นความยากเหมือนกันนะ ในการจะแยกแยะว่าสินค้าไหนมาจากไหนจริง ๆ ในตลาดออนไลน์มันซับซ้อนกว่าที่คิด
มันก็เหมือนดาบสองคม ด้านหนึ่งคือแสดงจุดยืนต่อต้าน แต่อีกด้านก็คือความระแวงในการซื้อของ ซึ่งอาจจะกระทบผู้ค้าออนไลน์โดยรวม ไม่ใช่แค่คนที่หลอกลวง
ใช่เลย มันสร้างบรรยากาศไม่ไว้วางใจในวงกว้าง แต่ว่าท่ามกลางความโกรธการเรียกร้องให้แบนเนี่ย ก็ยังมีอีกกลุ่มนะ ที่ออกมาแสดงความเห็นในเชิงยอมรับความจริง คือเขามองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกใจอะไรเลย แต่เป็นการเปิดโปงสิ่งที่พวกเขารู้ๆกันอยู่แล้ว หรือสงสัยมานานแล้วมากกว่า
น่าสนใจ มีความเห็นแบบไหนบ้างกลุ่มนี้
ก็มีคอมเมนต์ที่บอกประมาณว่า ร้านเสื้อผ้าส่วนใหญ่ก็รับมาจากเสียมทั้งนั้นแหละ แต่กลัวขายไม่ได้เลยหลอกกันเอง ยอมให้พวกเสียมดูถูก
ความเห็นแบบนี้มันสะท้อนมุมมองที่ซับซ้อนนะ คือยอมรับความจริงเรื่องแหล่งที่มา แต่ก็มีความรู้สึกขมขื่นกับสถานการณ์
ถูกต้องรุกท่อนหนึ่งพันปืนที่คล้ายๆกัน มีเยอะมากที่ขายของจากไทย แต่หลอกว่าเป็นของที่อื่น ไม่รู้สมองคิดอะไรกันอยู่ หรือความเห็นที่ฟันธงเลย เพิ่งรู้เหรือว่าเสื้อผ้าที่ใส่ๆกันอยู่ 80-90%เป็นของไทย พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เขาขายของไทยมานานแล้ว
มีคนให้ภาพรวมกว้างกว่านั้นอีก บอกว่าเรื่องนี้มีมานานแล้ว สินค้าในกัมพูชาแทบทุกอย่างมาจากไทย โดยเฉพาะเสื้อผ้า แม้แต่อ้างว่าเป็นของคุณภาพจากญี่ปุ่นก็ผลิตในไทย
ความเห็นกลุ่มนี้มันชี้ให้เห็นความเป็นจริงทางเศรษฐกิจเลยนะ ว่าการพึ่งพาสินค้าไทย โดยเฉพาะกลุ่มเสื้อผ้าแฟชั่น มันมีสัดส่วนสูงมาก จนกลายเป็นเรื่องปกติในวงใน แต่ไม่ค่อยถูกพูดถึงในที่แจ้ง หรือบางทีก็ถูกบิดเบือนเพื่อประโยชน์ทางการค้า
มันก็ทำให้การรณรงค์คว่ำบาตรดูเหมือนจะทำได้ยากในทางปฏิบัติ เมื่อสินค้าที่อยากจะแบนมันอยู่ในชีวิตประจำวันขนาดนี้
นั่นแหละคือความท้าทายสำคัญเลย การยอมรับความจริงของคนกลุ่มนี้ก็อาจจะไม่ได้แปลว่าเขาเห็นด้วยกับการหลอกลวงนะ แต่มันเป็นการชี้ให้เห็นโครงสร้างการค้าที่เป็นอยู่จริง ซึ่งมันก็ขัดแย้งกับความพยายามต่อต้าน
ถัดมาอีกกลุ่มเป็นกลุ่มที่แสดงความสงสัย ความไม่มั่นใจที่เกิดจากเรื่องนี้โดยตรงเลย คืออาจจะไม่เคยเอะใจมาก่อน จนเรื่องนี้แดงขึ้นมา
มีตัวอย่างความเห็นเช่น เพิ่งเห็นไลฟ์สดเมื่อคืน สงสัยอยู่ทำไมมีภาษาไทย แชร์ถามเพื่อนก็ยืนยันว่าคือประเทศไทย ตอนนี้ไม่มั่นใจการซื้อเสื้อผ้าออนไลน์แล้ว
ความรู้สึกไม่มั่นใจนี่มันส่งผลต่อพฤติกรรมซื้อของเลย
แน่นอนมันทำลายความสบายใจในการเลือกซื้อ อีกความเห็นก็เสริมเรื่องนี้ ก็ว่าอยู่ทำไมสั่นมาแล้วเนื้อผ้าธรรมดา พูดเกินจริง สุดท้ายก็รู้ว่าส่งจากไทย ไม่ตรงปก อันนี้แสดงว่าบางคนอาจจะแอบสงสัยเรื่องคุณภาพอยู่บ้างแล้ว แต่พอมีเรื่องนี้มายืนยันก็ยิ่งชัดเจน
ประเด็นไม่ตรงปกนี้สำคัญเลย มันไม่ใช่แค่หลอกเรื่องที่มา แต่มันโยงไปเรื่องคุณภาพสินค้าด้วย
ใช่ เป็นการหลอกซ้ำซ้อนทำให้ความเชื่อมั่นยิ่งเสียหายหนัก ความสงสัยความไม่มั่นใจที่เกิดขึ้นนี้ อาจทำให้คนซื้อจำนวนไม่น้อย ลังเลที่จะซื้อของออนไลน์จากผู้ค้ารายย่อยในประเทศไปอีกนาน
นอกจากมุมของผู้บริโภค ก็มีปฏิกิริยาที่สะท้อนความรู้สึกชาตินิยม ความอับอาย และก็ความไม่พอใจต่อการกระทำของผู้ค้าเพื่อนร่วมชาติอย่างแรง
กลุ่มนี้มองว่าการกระทำของอินฟลูเอนซ์หรือแม่ค้ากลุ่มนี้เป็นการทำลายศักดิ์ศรีของชาติ มีคอมเมนต์ที่แสดงความรู้สึกนี้ชัดเจน เช่น ทำไมทำตัวต่ำต้ม พวกพ่อค้าแม่ค้าเขมรไม่เจ็บปวดบ้างหรือที่เขาบอกว่าเราเป็นขอทานทั้งประเทศ
ฟังดูรุนแรงและก็เจ็บปวด
มีการโยงไปประเด็นความขัดแย้งอื่นด้วยนะ เช่น ทหารเขมรของเรายังไม่ถูกปล่อยตัวกลับมาเลย แล้วจะไปเอาสินค้าเขามาขายทำไม เป็นการตั้งคำถามเชิงศีลธรรมจุดยืนของชาติ
แล้วก็มีการตำหนิพฤติกรรมผู้ค้าโดยตรง ว่าเห็นแก่ตัวมากกว่าศักดิ์ศรี
ถูกต้อง มีความเห็นแบบถ้าไม่มีคนซื้อก็ไม่มีคนขาย ทีหลังเห็นขายแบบนี้ก็ไม่ต้องไปสั่ง ไอ้พวกไร้สมอง ยอมดูถูกคนชาติเดียวกันเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ความเห็นพวกนี้สะท้อนความรู้สึกอับอาย ความต้องการปกป้องเกียรติภูมิชาติอย่างเข้มข้น
ความรู้สึกชาตินิยมที่ถูกปลุกขึ้นมาแบบนี้ มันอาจจะนำไปสู่การแบ่งขั้วกันเองในกลุ่มผู้ค้าผู้บริโภคชาวกัมพูชา
มีความเป็นไปได้เลย มันสร้างแรงกดดันทางสังคมให้ผู้ค้าที่ยังต้องพึ่งของไทยอยู่ แล้วก็อาจจะผลักดันให้คนซื้อบางส่วนเลือกแสดงจุดยืนชาตินิยมผ่านการเลือกซื้อของมากขึ้น
สุดท้ายยังมีอีกกลุ่มที่เรียกร้องให้มีการเปิดโปง เผยแพร่ความจริงเรื่องนี้ให้กว้างขึ้นไปอีก เขากังวลว่าพอไลฟ์ต้นเรื่องถูกลบไปแล้ว ความจริงอาจจะถูกทำให้เงียบหายไป
มีความเห็นที่แสดงเจตนานี้เช่น มีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้ความจริง ต้องช่วยกันแชร์เรื่องนี้ เพราะไลฟ์สดถูกลบไปแล้ว เหลือแต่รูปที่ยังระบุว่าเป็นเสื้อผ้าจากเวียดนาม
คือต้องการให้สังคมรับรู้ว่ามีการหลอกลวงเกิดขึ้น เพื่อป้องกันคนอื่นตกเป็นเหยื่อ แล้วก็อาจจะเพื่อกดดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ใช่ มันเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อความโปร่งใส ตอกย้ำว่าการทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง ไม่ควรเกิดขึ้นอีก การเรียกร้องให้แชร์ความจริงก็เป็นการแสดงออกถึงความต้องการความซื่อสัตย์ในโลกออนไลน์ ไม่ยอมรับการบิดเบือน
สรุปแล้วปฏิกิริยาที่หลากหลายมากๆเหล่านี้ มันสะท้อนภาพที่ซับซ้อนออกมา มีทั้งความโกรธ ผิดหวัง พยายามต่อต้าน การยอมรับความจริงทางเศรษฐกิจ ความสงสัย ความอับอาย และก็ความต้องการความจริง
มันเผยให้เห็นความตึงเครียดระหว่างกระแสชาตินิยมที่อยากพึ่งตัวเอง กับความเป็นจริงที่ยังต้องพึ่งพาสินค้าจากเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมกัมพูชาต้องเผชิญ ทั้งในมุมคนซื้อ คนขายแล้วก็ภาพลักษณ์ประเทศในเวทีค้าออนไลน์
การหลอกลวงเรื่องแหล่งที่มาสินค้าในโลกออนไลน์จริง ๆ ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่พอมันเกิดในบริบทการเมือง สังคมที่เปราะบางแบบนี้ มันเลยกลายเป็นเรื่องที่จุดชนวนความขัดแย้ง ความรู้สึกที่หลากหลายได้รุนแรงมาก
เหตุการณ์นี้ถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะ เกี่ยวกับพลวัตของชาตินิยม การค้าชายแดน แล้วก็อิทธิพลโซเชียลมีเดียในยุคปัจจุบัน มันแสดงให้เห็นว่าเรื่องเล็กๆ ของอินฟลูเอนเซอร์คนเดียว สามารถขยายผลกระทบไปสู่ประเด็นที่ใหญ่กว่า ทั้งระดับสังคมเศรษฐกิจได้เลย
คุยให้ฟังจุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม
ฝากติดตามช่องคุยให้ฟังด้วย